จิตบางดวงอาศัยได้ตั้งหกทวาร นะครับได้ตั้งหกทวาร <coughs> แล้วก็จิตบางดวง มันก็เหมือนบางคนที่เขาบังคับไว้คนนี้ห้ามออกไปไหน นะไปไหนไม่ได้อยู่แต่ในบ้านเฝ้าบ้าน ไปกันหมดเดี๋ยวไม่มีใครเฝ้าบ้านโจรมันจะมาขโมยของให้อยู่ประจำ นะจิตบางดวงนะครับ ไม่ได้อาศัยทวารเป็นไปเลยนั่นก็ในเวลาที่เขาทำกิจภวังค์ เวลาทำกิจภวังค์นี้ไม่มี การอาศัยทวารเป็นไปเมื่อเป็นเช่นนี้รู้อารมณ์ได้ยังไง ก็รู้อารมณ์เก่าสิครับ ที่ได้มาก่อนตายจากภพก่อน กรรมบ้างกรรมนิมิตบ้างคตินิมิตบ้าง กรรมดีกรรมชั่วที่ทำเกิดไปนึกถึงข้าวตอนใกล้จะตาย นะภวังค์ในภพใหม่ก็จะมีกรรมอันนั้นที่ตนนึกถึงก่อนตายนั่นแหละเป็นอารมณ์ นะอาจจะเป็นกรรมดีก็ได้ชั่วก็ได้ นะถ้าก่อนตายเป็นนึกถึงอุปกรณ์ ที่ใช้ทำกรรมดีกรรมชั่ว เช่นว่าปืนผาหน้าไม้ที่ใช้ฆ่าสัตว์ นะครับ นะไอจีจีวรที่ใช้ถวายพระอย่างนี้เป็นต้น ตายไปก็จะมีอารมณ์ที่นึกถึงนั่นแหละ พระไอ้ภวังค์ในภพใหม่ก็จะมีอารมณ์ที่นึกถึงก่อนน่าจะตายนั่นแหละเป็นอารมณ์ เขาเรียกว่ามีคตินิมิตเป็นอารมณ์ นะครับ ถ้าก่อนตายจากภพก่อนเกิดนึกถึง คตินิมิตนิมิตนะครับเช่นถ้าไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ก็จะเห็นเป็นภาพป่าไม้บ้าง ภาพแม่น้ำบ้าง อันเป็นที่อาศัยอยู่ของสัตว์ชนิดนั้นๆถ้าจะเกิดเป็นเปรตท่านบอกว่าจะเห็นเป็นภาพเปลวไฟเอ้ย จะเห็นเป็นอะไรนะ <coughs> ภูเขาอะไรทำนองนั้น ถ้าจะเป็นสัตว์นรกเนี่ยจะต้องเห็นเป็นเปลวไฟ ท่านก็ใส่เป็นต้นไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเห็นอย่างนั้น <coughs> ถ้าจะเกิดเป็นเทวดาก็เห็นภาพ สวนนะ สวนที่เต็มไปด้วยดอกไม้ดอกมณฑารกอะไรเป็นนั้นที่เป็นของประจำสวรรค์ หรือว่าต้นกัลปพฤกษ์ถ้าจะเกิดเป็น มนุษย์ ก็จะเห็นภาพหญิงมีครรภ์ ตายไปนะกำลังนึกถึงภาพนั้นตายไป นะครับภวังค์ในภพใหม่ก็จะ เอาถือเอาภาพนั้นแหละเป็นอารมณ์เรียกว่ามีคตินิมิตเป็นอารมณ์ เพราะว่าเป็นของประจำคตินั้นๆจึงเรียกว่าคตินิมิตนะครับ ตกลงว่าภวังค์เขามีอารมณ์ที่ภพเก่ามอบมาให้แล้ว จึงไม่มีมีความจำเป็นจะต้องขึ้นวิถีเพื่อจะรู้อารมณ์อะไรอีก นะครับถ้าจะรู้อารมณ์อะไรอีกต้อง ละจากความภวังค์ขึ้นวิถีซะก่อนนะครับ มาทำกิจสัมปติเอมาอาวัชนะ จักขุวิญญาณสัมปติชนะเป็นต้นอะไรกันได้อีกจึงกันซะก่อนจึงจะเปลี่ยนอารมณ์ได้ แต่เวลาที่ทำกิจภวังค์อยู่จิตพวกนี้จะมีแต่อารมณ์เก่าที่ภพเก่าให้มานะครับ <coughs> ทีนี้มาสันติรณะสาม สันติรณะสามนี่แบ่งออกเป็นประเภทที่ประกอบด้วยอุเบกขาเวทนาแค่สองดวง โสมนัสดวงหนึ่งนะครับ นะสันติรณะแปลว่าจิตที่พิจารณาอารมณ์อันนี้เกิดต่อจากสัมปติชนะ นะครับจิตสิบสี่นะสำหรับอุเบกขาสองดวงนั่นนะครับ สามารถทำกิจ ได้ตั้งหลายอย่างนะครับรวมแล้วห้าอย่างคือพิจารณาอารมณ์ก็ได้ ต่อจากสัมปติชนะที่รับรับมาก็เพื่อประโยชน์แก่การพิจารณา นะตถาลัมปนะก็ได้หลังจากที่ ชวนะเล่นไปเจ็ดขณะแล้วใกล้จะสิ้นสุดวิถีก่อนจะตกภวังค์ ก็มีจิตมาหน่วงอารมณ์แค่สองครั้งก่อนเขาเรียกว่าตถาลัมปนะ สันติรณะที่สหรคตด้วยอุเบกขาสองดวงนี้ทำกิจตถาลัมปนะนี้ก็ได้ นะครับ ทำกิจปฏิสนธิก็ได้นะ วิบากดวงนี้นะครับ นะขึ้นเพราะชื่อว่าปฏิสนธิแล้วมันก็เป็นจิตประเภทเดียวกับภวังค์จุติ นะครับ ความจริงนะปฏิสนธิก็คือภวังค์ภวังค์ก็คือภวังค์จุติก็คือภวังค์ แต่ภวังค์ดวงแรก เรียกสมัยว่าปฏิสนธิเพราะเป็นเหมือนสืบต่อภพก่อน นะครับภวังค์ดวงสุดท้าย ของภพ เรียกซะว่าจุติเพราะว่าเป็นเหมือนเคลื่อนจากภพ นอกนั้นไม่มีอาการพิเศษก็เรียกภวังค์นั่นแหละ นะครับ นะเพราะฉะนั้นจึงว่ามีห้ากิจนะครับ นะ ถ้าทำสันติรณกิจละอาศัยทวารกี่ทวารห้าทวารข้างต้น จักขุทวารโสตทวารฆานทวารชิวหาทวารกายทวารเว้นมโนทวาร เพราะสันติรณกิจ สันติรณจิต ไม่มีการเกิดทางมโนทวาร นะ ถ้าทำตถารัมมณกิจ นะครับก็จะอาศัยทวารหกทีเดียว นะครับ นะสันติรณะที่ประกอบด้วยอุเบกขามาเป็นตถารัมมณะทางมโนทวารก็ได้ในคราวจะสิ้นสุดวิถี นะครับ ก่อนหน้านี้ทางมโนทวารก็มีแต่ มโนทวารวัชนะทำกิจอาวัชนะและชวนะเล่นไปเลยเจ็ดขณะ พอจะตกภวังค์เกิดมีตถาลัมมณะ เสียก่อน สองขณะนะครับ นี่แหละสันติรณะสองดวงนี้มาทำหน้าที่ตถาลัมมณะได้ นะครับ ทางมโนทวารนั้น ทางทวารห้าข้างต้นนะไม่มีปัญหาทำได้อยู่แล้วนะครับ แต่แม้ทางทวารที่หกคือมโนทวารเขาก็ทำได้ รวมแล้วถ้าทำตถาลัมมณกิจจะเป็นไปทางทวารหกนะครับ ทีนี้ถ้าทำปฏิสนธิภวังค์จุติละ ทวารอะไรตอบว่าพ้นทวารไม่จำเป็นต้องอาศัยทวาร นะครับ เพราะเหตุที่เป็นไปในทางทวารหกจึงมีโอกาสจะรู้อารมณ์ได้ทั้งหก นะ เพราะว่าธรรมารมณ์เนี่ยนะครับ ต้องรู้ทางมโนทวารเท่านั้น พอรู้แล้วนะครับ ชวนะเล่นไปในอารมณ์นั้นแล้วจะตกภวังค์เกิดตถาลมณะสันติ สันติรณะก็มาหน่วงเอาธรรมารมณ์นั้น สองขณะและจึงมีการตกภวังค์เพราะฉะนั้น นะ จึงกล่าวว่ามีอารมณ์ได้หก นะครับ มีอารมณ์ได้หก ธรรมารมณ์ คืออะไรธรรมารมณ์ เคยพูดไปหนนึงแล้ว ในภาพที่เห็นคือรูปารมณ์เสียงที่ได้ยินคือสัทธารมณ์ กลิ่นที่ได้ดมคือคันธารมณ์ รสที่ได้ลิ้มก็คือรสารมณ์ ไอ้เย็นร้อนอ่อนแข็งที่กระทบก็คือโผฏฐัพพารมณ์ เหลือนอกนั้นเป็นธรรมารมณ์หมด นะครับ ตัวจิตเองนอกจากจะเป็นธรรมที่รู้อารมณ์แล้วยังเป็นธรรมที่เป็นอารมณ์ให้จิตดวงอื่นได้รู้อีกด้วย จิตรู้จิตก็ได้ นะ ไม่ใช่ว่าจะรู้อย่างอื่นที่นอกเหนือไปจากจิตอย่างเดียวจิตรู้จิตก็ได้ จิตดวงใดถูกรู้ในเวลานั้นจิตดวงนั้นก็ชื่อว่าเป็นอารมณ์ของเขาไปนะ นี่แหละธรรมารมณ์ เราจะเห็นว่าเราจะเอาตาไปดูจิตไม่ได้เอาหูไปฟังจิตไม่ได้ จะเอาจมูกไปดมจิตเพื่อจะให้ทราบว่าจิตของเราเป็นยังไงในเวลานี้ นะไม่ได้ทั้งนั้นมีอย่างเดียวรู้ได้ทางใจ นะครับอาศัยทวารห้าไปรู้ไม่ได้ นะเกิดขึ้นมากำหนดรู้ได้ทีเดียวเวลานี้มีจิต ประเภทโลภะมูลจิตเกิดขึ้นเพราะมีความต้องการในอารมณ์ เวลานี้มีโทสะมูลจิตเกิดขึ้น เพราะว่ามีการเสือกใสไม่ต้องการอารมณ์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่พูดว่า ฉันไม่เชื่อหรอกถ้าหากว่า ไม่ได้เห็นกับตาจากจะและฉันไม่เชื่อ นะครับพูดไม่ตรงต่อความจริง มีหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินที่ตาเขาไม่เห็นแต่เขาก็เชื่อว่ามี นะครับ ความรักความโกรธอะไรต่ออะไรเขาก็เชื่อว่ามีจริง เพราะว่ามันเป็นประจักษ์แก่ตัวเขาอยู่ ว่าเขารักพ่อรักแม่รักคนนั้นคนนี้โกรธคนนั้นคนนี้อะไรต่ออะไรนะครับซึ่งเป็นคนที่ไม่ชอบ ของพวกนั้นเอาตาไปเห็นซะเมื่อไหร่ นะ เห็นไหมครับพูดมันก็ไปอย่างแต่ว่าไอ้จริงๆนะมันอีกอย่าง ถึงไม่เห็นก็เชื่อ นะครับ บางคนเพิ่มไม่อีกถ้าหากว่าประสาทห้าเข้าไปสัมผัสกระทบไม่ได้ฉันไม่เชื่อมีจริง ก็ทำนองเดียวกัน นะครับ ธรรมะสภาวะธรรมหลายสิ่งหลายอย่างในโลกนี้พ้นวิสัยที่จะเอาตาเอาหูเอาจมูก เป็นต้นไปสัมผัสได้รู้ได้ทางใจเท่านั้น นะถ้าหากว่า บุคคลจะรู้ได้เพราะอาศัยประสาทห้าไปสัมผัส คนเราก็ไม่มีความต่างกันเลย พาลก็ไม่มีบัณฑิตก็ไม่มีโจรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มี ทุกคนตัดสินความเสมอเหมือนกัน นะครับ เราเห็นภาพพระพุทธเจ้าก็เห็นภาพเราได้ยินเสียงพระพุทธเจ้าก็ได้ยินเสียงเหมือนกันหมดเลยไอ้ เรื่องอารมณ์ห้าทางทวารห้า เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วเรานับถือพระพุทธเจ้าทำไม นะถ้าของจริงมีจริงมันมีอยู่ มันมีแต่ไอ้ เรื่องทางทวารห้า ประสาทห้าเข้าไปสัมผัสได้นะครับ นะมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ตาเราเห็นไม่ได้หูเราได้ยินไม่ได้เป็นต้น นะครับคือไม่อาจจะเอาประสาทห้าไปสัมผัสรับรู้ได้ นะ รู้ได้เฉพาะทางมโนทวาร และบางทีก็คนที่มีญาณพิเศษเท่านั้นรู้ได้ นั่นเราถึงได้นับถือท่านไง นะเรามีประสาทห้าครบเหมือนท่านแต่ความรู้ของเราทำไมไม่เหมือนท่าน ทำไมท่านรู้มากกว่าเราลึกซึ้งกว่าเรา นั่นก็เกี่ยวกับสิ่งที่มันนอกเหนือจากประสาทห้าทั้งนั้น นะ การหยั่งรู้อัธยาศัยของสัตว์และแสดงธรรมโปรด ให้เหมาะแก่อัธยาศัยได้นั้นเอาตาไปดูเลยครับ เพ่งดูก็แค่นั้นอ๋อคนนี้นี่มีอัธยาศัยอย่างนี้ต้องแสดงธรรมอย่างนี้เล่าเลย นะครับอันนั้นต้องอาศัยญาณพิเศษ และสิ่งที่ต้องไปรู้นะครับล้วนแต่เป็นธรรมารมณ์ พ้นวิสัยที่ประสาทห้าจะไปรู้ได้ สภาพจิตใจของคนนี้เป็นอย่างนี้ เวลานี้คนนี้กำลังโกรธเวลานี้คนนี้กำลังโลภ นะเวลานี้กำลังมีความต้องการ นะคนนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ คนโน้นเป็นสัมมาทิฏฐิอะไรอย่างนี้นะครับ นะไอ้สิ่งที่ถูกรู้เหล่านั้นล้วนแต่เป็นธรรมารมณ์ พ้นวิสัยที่ประสาทห้าจะไปรับกระทบ และเกิดวิญญาณรู้ได้ นะครับต้องรู้ทางมโนทวาร บางทีก็ลึกซึ้ง ต้องเป็นน้ำมโนทวารของท่านผู้มีญาณพิเศษอีก ไม่ใช่มโนทวารธรรมดา <laughs> นะเป็นเช่นนี้นะครับ เยอะแยะไปธรรมารมณ์ แต่ทีนี้อธิบายกันเสียผิด นะครับกลายเป็นว่า อย่ากลายเป็นว่าเลยจะ สอบถาม ท่านทั้งหลาย นะว่าท่านเข้าใจอย่างนี้ หรือเปล่านะครับ อารมณ์ใด ที่จิตรู้ ที่จิตทางมโนทวารรู้ได้อารมณ์นั้นเรียกว่าธรรมารมณ์ ถูก หรือไม่ถูก อารมณ์ใดที่จิตทางมโนทวารรู้อารมณ์นั้นเรียกว่าธรรมารมณ์ถูกหรือไม่ถูก ไม่ถูก ที่ถูกคือยังไง รูปารมณ์ รูปารมณ์เป็นธรรมารมณ์ไหมครับ ก็ไม่ใช่ชื่อก็บอกอยู่แล้ว <laughs> ภาพนะครับ นะ จิตทางมโนทวารรู้ได้ไหมภาพ รู้ได้ไหมครับ อาสายหน้าก็มีพยักหน้าก็มี นะครับรู้ได้ไหมครับจิตทางมโนทวารรู้ได้ไหม เมื่อวานเราไปเที่ยวแม้เห็นภาพ สวนดอกไม้ สถานที่ที่เราได้ไปเที่ยวนั้นมามันงดงามจริง ยังจำได้ นึกถึงอีกวันนี้ ไอ้ภาพที่นึกถึงเป็นอะไรครับ เป็นอะไร ก็เป็นรูปารมณ์นั่นเองอย่าไปเข้าใจว่าเป็นธรรมารมณ์นะ เป็นรูปารมณ์นั่นเองแต่ว่าเป็นอดีต นะเวลานี้เรารู้ได้ไหมรูปารมณ์นั้น ได้ แต่ว่าทางตาหรือเปล่า ไม่ใช่ทางใจแล้วเห็นไหมทางมโนทวารแล้ว ไม่ใช่เอาตาไปเบิ่งดูนะครับ จะได้บอกว่าเห็นทางตา นะครับคราวนี้รู้ทางใจแล้วทางใจนะเขาเรียกมโนทวาร นึกถึงได้สัญญาทำหน้าที่จำเอาไว้แล้ว นะครับก็เป็นอันว่ารูปารมณ์เนี่ยรู้ได้ทางมโนทวาร เพราะฉะนั้นอารมณ์ใด นะรู้ทางมโนทวารอารมณ์นั้นคือธรรมารมณ์ถูกไหมล่ะ ถูกไหมล่ะไม่ถูกเห็นไหมครับ นะครับ ถึงสัทธารมณ์คันธารมณ์เป็นต้นก็อย่างนั้นเหมือนกันจิตทางมโนทวารสามารถรู้ได้ทั้งนั้นนะครับ รู้ได้ทั้งนั้น ทีนี้มันมีอารมณ์บางอารมณ์นะครับ รู้ทางทวารอื่นไม่ได้รู้ได้เฉพาะทางทวาร ที่หกหรือมโนทวาร นะครับ อารมณ์นี้คือธรรมารมณ์อย่างนี้ถูกไหมอ่าคราวนี้ถูก นะครับ นะอย่างรูปารมณ์รู้ทวารตา พูดง่ายๆว่าทางตาก็ได้เห็นไหม แล้วก็มารู้ทางใจก็ได้รู้ทางตาก็กำลังลืมตาดูอยู่รู้ทางใจก็นึกถึงนึกถึงจิตตามไปเลยในเวลานั้นก็ได้หรือในการต่อมา ก็ได้ในวันต่อมาก็ได้ นะเสียงก็เหมือนกันสัทธารมณ์รู้ได้ทาง ทางหู นะครับทวารหู นะครับแล้วก็รู้ได้ทางใจทวารใจก็ได้ตามมานะ เพราะฉะนั้นแต่ละอารมณ์นะนะ ที่ว่านะมีรูปารมณ์เป็นต้นจะต้องรู้ได้สองทวารเสมอ รูปารมณ์รู้ได้สองทวารคือทวารตากับทวารใจ สัทธารมณ์เสียงต่างๆรู้ได้ทวารหูกับทวารใจ นะมโนทวาร คันธารมณ์ รสารมณ์โผฏฐัพพารมณ์ก็อย่างนั้น นะครับอารมณ์ห้าข้างต้นแต่ละอารมณ์รู้ได้สองทวาร นะ ทีนี้ เฉพาะธรรมารมณ์นี่สิครับ อาศัยทวารห้าไปรู้ไม่ได้เลยอันนี้เฉพาะ ทวารใจนะครับที่เรียกว่ามโนทวารเท่านั้น นะครับ นะอาการนั่งของเราในเวลานี้เรารู้ไหมว่าเรานั่ง รู้ไหมครับ แต่ไม่รู้เราไม่รู้ว่านั่งเลย นะถ้าใครไม่รู้ว่านั่งอยู่นั้น ต้องไปหาหมอเลยนะ นั่งอยู่ไม่รู้ว่ามันนั่งอยู่แล้วไปหาหมอแล้วนะครับต้องเช็คประสาทอะไรกันแล้ว <laughs> นะ รู้ ไอ้ที่เรารู้ว่าเรานั่งอยู่เนี่ยเราเอาตาไปดูเลยครับ ถ้าต้องเอาตาดูซะก่อนจึงจะรู้ว่านั่งคนตาบอดก็เลยไม่มีโอกาสจะรู้เลยว่าตนนั่ง แต่ปรากฏว่าเขาก็รู้นะครับถึงยืนเดินนอนในอย่างนั้นก็เหมือนกัน เอาหูไปฟังแล้วกับเราเอาจมูกไปดมแล้วกับเราเอาลิ้นไปเลียเลียตามเนื้อตามตัวแล้วกับเรา นะครับหรือเอาแขนจับตามเนื้อตามตัวถึงจะรู้ว่านั่งแล้วก็เปล่า นะครับ แล้วรู้ยังไงครับ รู้ได้ด้วยลำพังใจเท่านั้นในทางมโนทวาร นะครับเห็นไหมครับนี่ก็เป็นธรรมารมณ์ นะอาการของอิริยาบถเยอะเลยนะครับ นะ ในบรรดารูปยี่สิบแปด รูปที่เราเห็นได้มีอันเดียวเท่านั้นนะคือสี นะครับวรรณะ นะครับ แล้วรูปที่ได้ยิน นอกนั้นนะแม้ไม่เห็นก็ชื่อว่ารูป นะครับ รูปที่ได้ยินคือเสียงนั่นก็ ทางหูนะครับทางหูเนี่ยได้ยินแต่เสียงเท่านั้น นะจะไปอยู่อย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับอย่างนี้เป็นต้น แต่ว่ารูปหลายอย่างเหลือเกินในบรรดารูปยี่สิบแปดนั้นรู้ได้เฉพาะทางใจ อิริยาบถสี่นั่งเดินยืนนอนก็ไม่พ้นไปหรอกนะครับ ก็รู้ได้ทางใจนะครับ นะ อ่า เรากวักมือเรียกคนเขา เขามองมา มองมาเห็นอาการที่เรากวักมือเรียกเขาเห็นอะไรครับ เห็นอะไรครับ เห็นรูปารมณ์ นะไอ้ภาพที่มันไหวๆนะครับ แต่พอเห็นแล้วรู้ความหมาย ว่าเราทำทำไมโอ้เข้าให้เข้ามาหาเขาก็เข้ามาหาเราอย่างนี้ นะครับ อาการไอ้ความหมายอันนั้นน่ะมันเป็นอะไร ที่เขารู้ว่า เป็นอารมณ์อะไรคราวนี้เป็นธรรมารมณ์นะทางใจ คือเรียนบัญญัติกันไว้ดีแล้ว ว่าอาการอย่างนี้นะแสดงว่าเขาเรียกกันมาหา แต่ถ้าไปเจอคนเผ่าหนึ่งเผ่าไหนก็ได้ที่เขาไม่ทำอย่างนี้ก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ แต่เขาก็เห็นเช่นเดียวกัน นะครับเขาก็มีตาเหมือนกันเขาก็เห็นเหมือนกัน แต่เขาก็ไม่รู้ความหมาย นะครับเพราะว่าความหมายว่าไอ้มาหาอย่างนี้มันเรียนรู้กันเฉพาะบางกลุ่ม นะครับเป็นธรรมารมณ์ที่รู้กันเฉพาะบางกลุ่ม นะ โลภะโทสะโมหะอะไรอย่างนี้เป็นธรรมารมณ์ทั้งนั้นนะครับ ดวงที่สหรคตด้วยโสมนัส นะทำสันติรณกิจเหมือนอย่างดวงที่สหรคตด้วยอุเบกขาก็ได้คือพิจารณาอารมณ์ก็ได้ ทำตถาลัมปนกิจ ก็ได้ แต่ว่าทำปฏิสนธิภวังจุติไม่ได้ เพราะว่าปฏิสนธิก็ดีภวังก็ดีจุติก็ดีจะต้องเป็นเรื่องของวิบากจิต นะ เป็นคราวที่เสวยผลของกรรม นะครับ เท่านั้นนะครับแต่โสมนัสสหรคตโดยโสมนัสแม้เป็นวิบากจิต แต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเสวยผลของกรรมในอันนี้เข้าถึงทุกขติสุคติอะไรแต่ประการใด นะครับ ก็เสวยผลของกรรมในคราวที่ ไปประสบอารมณ์ที่เป็นอิทธารมณ์อนิถารมณ์คือ ในการต่อมาเฉพาะหน้าคือตาเกิดไปเห็นภาพเข้าหูเกิดไปได้ยินเสียงเข้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สันติรณะนั้นก็เป็นโสมนัสไป พอมาทำจิตตทาลัมปนะตถาลัมปนะนั้นก็เป็นโสมนัสไป พูดง่ายๆว่าเป็นจิตที่เป็นไปใน คราวขึ้นวิถีเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่จิตพ้นวิถี นะ เมื่อเป็นจิตที่เป็นไปในวิถีจำเป็นต้องตัดจิตที่มันไม่เกี่ยวกับวิถีออกไปสามจิตปฏิสนธิภวังจุติ นะครับ ซึ่งสักแต่ว่าเป็นองค์ของภพ ก็เป็นไปทางทวารห้าข้างต้นนะครับถ้าหากว่าทำสันติรณกิจแต่ถ้าจะทำตถารัมพนกิจก็ได้ทวารหก นะ ถ้าทำสันติรณกิจเป็นไปทางทวารห้าก็ต้องรู้อารมณ์ห้า แต่ถ้าทารัมพนะล่ะ นะเป็นไปทางทวารหกคราวนี้ก็เลยรู้อารมณ์ได้หกรวมธรรมารมณ์ด้วย นะเนื้อความนี้จะชัดเจนอีกทีนะว่าท่านทั้งหลายได้ไปเรียนวิถีจิต ในปริเฉทสี่นะครับ อาศัยวัตถุเดียวกับสัมปติชนะคือหัตถยวัตถุ ปัญจทวาราวัชนะ ความเป็นอุเบกขานะครับนะครับก็มีอธิบาย เป็นอันเดียวกันกับ สัมปติชนะนั่นเองนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งปัญจทวาราวัชนะเนี่ย เป็นจิตที่เพิ่งขึ้นวิถีเป็นดวงแรกนะครับ ยังไม่มีความดื่มด่ำในรสอารมณ์เพราะฉะนั้นเวทนาที่เกิดร่วมก็แค่อุเบกขา นะจิตก็น้อยก็เป็นเพียงแต่นึกถึงอารมณ์เท่านั้น อาวัชนะก็คือนึก เป็นไปทางทวารห้าข้างต้นเพราะ เกี่ยวกับว่าเป็นไปนำหน้าวิญญาณห้า เป็นปุเรจาริกท่านว่าอย่างนั้นคือเที่ยวออกหน้าวิญญาณห้า อารมณ์ก็เลยได้ห้าอาศัยหัตถยวัตถุอันนี้ไม่ยากอะไร นะครับ มโนทวาราวัชนะสิครับ ดวงเดียวก็จริงแต่ว่าทำกิจได้ทั้งสองนาทีเดียวนะครับ <coughs> เวทนานี้เป็นอุเบกขานะครับ อุเบกขาก็มีอธิบายเหมือนกับปัญจทวาราวัชนะนั่นแหละ ถ้าทำอาวัชนะกิจนะครับ ก็ทางมโนทวารนึกถึงอารมณ์ หรือมีรูปารมณ์เป็นต้นทางมโนทวาร นะครับ นึกถึงอารมณ์ได้ทั้งหกอารมณ์นั่นแหละเพราะฉะนั้นจึงได้อารมณ์หก นะถ้าทำโวทัพนกิจตัดสินอารมณ์ต่อจากสันติรณะ ก็เป็นไปทางทวารห้าข้างต้น นะเมื่อเป็นไปทางทวารห้าข้างต้นโวทัพนะนั้นก็ต้องมีอารมณ์ห้าข้างต้น อาศัยหัตยวัตถุเหมือนกัน หาสีตุบาท หนึ่งนะครับอันนั้นแก้จะนะบอกให้แก้เลยนะครับเวทนาจะต้องเป็นโสมนัส <coughs> ไม่ใช่อุเบกขา เป็นจิตที่สร้างความยิ้มแย้มให้เกิดขึ้นแก่พระอรหันต์นะครับ อันนี้ทำชวนากิจเล่นไปในอารมณ์ถึงเจ็ดวาระ เป็นกิริยานะครับ ปัญจทวาราวัชนะมโนทวาราวัชนะหาสิตุปาทะนี้เป็นกิริยาหมด นะครับรวมสามดวงสองดวงข้างต้น นะมีแก่บุคคลทุกจำพวกนะครับ ที่มี จิต และก็มีประสาททั้งห้า ส่วนหาสิตุปาทะมีแก่พระอรหันต์เท่านั้น นะครับ มีแก่พระอรหันต์เท่านั้น ในอารมณ์ที่ลึกซึ้งนะครับ ทำชวนากิจแล่นไปยังความยิ้มแย้มให้ปรากฏ <coughs> ทวารหกเพราะเกิดทางมโนทวารก็ได้อารมณ์หกคือจะถือเอาธรรมารมณ์เป็นอารมณ์ก็ได้ และก็หาตยวัตถุนะครับ <coughs> มีอะไรสงสัยไม่เข้าใจเกี่ยวกับ จิตพวกนี้บ้าง ถ้าไม่มีก็ ก็ถูกแล้วถ้าไม่มีนะเพราะว่าเวลาหมด <laughs> ถ้ามีก็เอาไปต่อไปถามกันคราวหน้าก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นอันจบอเหตุกาจิตสิบแปดดวงนะฮะ